ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 27 เดือนกรกฎาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในโรมบทที่ 12 ข้อที่ 12 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงอดทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐาน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 1 เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 8 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่เมื่อเราเป็นของกลางวันแล้วก็อย่าให้เราเมามาย จงสวมความเชื่อกับความรักเป็นเกราะป้องกันอก และสวมความหวังที่จะได้ความรอดเป็นหมวกเหล็ก และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฮิบรูบทที่ 6 ข้อที่ 18 19 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพื่อว่าโดยสองประการที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ พระเจ้าจะไม่ตรัสมุสา เราผู้ที่ได้หนีไปยึดความหวังซึ่งมีอยู่ตรงหน้า เราจึงจะได้รับการชูใจอย่างมากมาย ความหวังที่เรายึดนั้นเป็นเสมือนสมอที่แน่และมั่นคงของจิตใจ ความหวังนั้นที่นำไปสู่อภิสุทธิสถานข้างหลังม่าน อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ความหวังใจเป็นเหมือนเชือกสีทอง ที่เชื่อมโยงเจ้ากับสวรรค์ เชือกเส้นนี้ช่วยให้เจ้า ยืนอยู่ได้อย่างมั่นคง แม้ในยามที่เจ้าถูกพายุแห่งการทดลองกระหน่ำ ลูกเอ๋ย เราไม่เคยทอดทิ้งเจ้า และไม่เคยปล่อยมือเจ้าเลย แต่หากไม่มีเชือกแห่งความหวังนี้ เท้าของเจ้าก็อาจลื่นล้มบนหนทางที่สูงชันได้ ความหวังเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าเงยหน้าขึ้นมองดูถนน แทนที่จะมองเห็นแต่เท้าที่เหนื่อยล้าของตัวเอง ความหวังจะคอยย้ำเตือนให้เจ้าระลึกได้ว่า ถนนที่เรากำลังเดินไปด้วยกันนี้เป็นหนทางไปสู่สวรรค์ เมื่อเจ้าพิจารณาดูถึงจุดหมายปลายทาง ที่ยิ่งใหญ่นี้ ความยากลำบากก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไป ลูกเอ๋ย เรากำลังฝึกให้ใจของเจ้า มีจุดมุ่งหมาย ในสองสิ่งที่สำคัญคือ การสถิตอยู่ด้วยของเรา และความหวังใจในสวรรค์ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
สร้างสรรค์ทั่วโลกา ข้าเงยหน้ามองขึ้น มองดูที่ภูเขา ความช่วยเหลือมาจากใคร มาจากองค์พระเจ้า ผู้สร้างฟ้าสวรรค์ ผู้สร้างสรรค์ทั่วโลกา โอ้ข้าต้องการพระองค์ทรงเป็นความหวังของข้าผู้เดียวที่ข้าทูลขอ ข้าจะรอคอย